นี่มันรวมตัว
สำหรับคืนวันพรุ่งนี้นะครับเป็นงานแก้บนของอาจารย์สุมนนะครับกลุ่มไทยสงฆ์นะครับ
ชีพแล้วว่าประสบ
สำหรับคืนนี้เป็นงานของคุณพี่
ไม่ได้ว่ะ
วริศรานะครับถุมาโตนะครับ เป็นเจ้าภาพสำหรับคืนนี้นะครับ
เอาเอาเดี๋ยววงโรงเรียนเข้ามาซ้อมกันเลิกเล่นได้แล้วถ้าพวกนายเล่นกันขำๆก็เล่นที่อื่นก็แล้วกันว่าเราต้องซ้อมเป็นประกวดฮอตเวฟอ่ะพวกกูก็ลงประกวดเหมือนกัน ตกใจเลยดิ ไอ้พวกมึงรู้ยังมีเด็กแย้มาใหม่อ่ะอยู่ห้องสองเป็นผู้หญิงน่ารักด้วยรับรองมีอึ้ง
โทษทีมันมากไปหน่อยอะ
ตอนนี้วงกูมีมือกีตาร์ระดับเทพแล้ว ที่มึงลากเขาเข้า
ในช่วงนี้คุณผู้ชมนะครับมาถึงกันแล้วก็เลือกดูที่นั่งก่อนนะครับ หาที่นั่งให้เหมาะแก่สายตาครับโปรแกรมคืนนี้ชมกันสองเรื่องนี้ครับ
ที่ห้ามี
เป็นผลงานภาพยนตร์ไทยนะครับทั้งสองเรื่อง
ไม่ยากหรอกก็แค่แต่ง
ผลงานเรื่องแรกคืนนี้คงจะเป็นคนไทยทิ้งแผ่นดินครับ
ถ้าเป็นเป็ดอะจะใช้คำว่า
ผลงานเรื่องที่สองก็เป็นผลงานของสุดเขตเสลดเป็ดครับเรื่องที่สองคืนนี้ครับ
กูชอบเอิญว่ะพอดูคอนเสิร์ตเสร็จอะ มึงแยกตัวไปเลยนะทำไมวะกูสารภาพรักกับเอิญว่ะ
แต่คิดยังไงกับเราอะ
สำหรับผลงานเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันคืนวันพรุ่งนี้ครับ ซักซีดห่วยขั้นเทพครับ
สีห่วยขั้นเทพ และผู้ที่เข้ารอบฮอตเวฟปีนี้พวกเขามีชื่อย่อว่า เอส เอส ได้แก่วง วง วง โซฟาโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
เรียกว่าตัวอย่างบางตอนนะครับที่ท่านได้ชมในช่วงนี้นะครับอยู่ในสังกัดในงานทีมงานวุฒินันท์อินเตอร์นะครับทุกเรื่องนะครับ
ผมอยากให้ทุกคน
ตัวอย่างบางตอนครับชมกันไปแล้วในเมื่อคืนนี้นะครับ ผลงานของเลิฟจุลินทรีย์รักมันใหญ่มากนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ท่านผอนะครับโรงเรียนวัดหงส์ครับเป็นเจ้าภาพนะครับ
ก็ไปคุยกันมาตั้งนานแล้ว
หน่วยงานทีมงานวิทยาลัยนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงกันเลยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับ
อย่างเงี้ยเรียกเราคนอื่นมาชมกันเลยเนี่ย
ไม่เอาอ่ะ
แนวไปอ่ะไม่เอาไม่เอาหรอกไป
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาแนวไป โหแอนกูก็เลือกนะเว้ยคนนี้แหละ
เมื่อวานอยากจะโทรไปคุย แต่เห็นคุยคนอื่นอยู่นะ
ไม่ใช่เป็นแบบเนี้ยมันจะรักจริงปะวะ
เขาชื่อพี่ฝนสวยฉลาดเซ็กซี่ครบชอบผมน้องมดนี่ครับ น้องมดขออาสาจะส่งนะครับ
ดาวสวยเนาะนู่นนู่นนู่นตรงนู้นเห็นนะ โอ๊ย ขอโทษ หาอะไรสนุกสนุกเล่นกันดีกว่า
มีอะไรสนุกกว่านี้อีกเหรอพี่
เขามีวิธีกินกัน
สำหรับคืนแรกนะครับก็เป็นท่านผอนะครับโรงเรียนอาจารย์อำพรนะครับกิ่งไทยสงฆ์และภรรยาครับอาจารย์ราณีกิ่งไทยสงฆ์นะครับเป็นเจ้าภาพเมื่อคืนนี้นะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพี่ตูมตามด้วยแล้วกันนะครับประสานงานทางด้าน
อยู่แล้ว
การติดตั้งครับจอภาพยนตร์นะครับสำหรับคืนนี้
อ่ะแม่งไม่ใช่เพื่อนแล้วเดี๋ยวมันเลย
สำหรับงานคืนนี้เป็นเจ้าภาพก็คุณพี่วริศรานะครับทุตะมาโตนะครับ
แบบเนี้ย ตกลงมึงจะรอรักหรือรอเลิกเลือกเอาสักอย่างสิวะ
หน่วยงานทีมงานของคุณอย่างสูงด้วยแล้วกันนะครับ ผลงานวันพรุ่งนี้เป็นของอาจารย์สุมนนะครับกลุ่มไทยสงฆ์นะครับ
กูไม่ได้
เป็นเจ้าภาพในการแก้บนครับสามเรื่องผลงานพรุ่งนี้ครับ
เป็นก็เป็น
เป็นไรหรอ
เป็นแฟนไงตอนเนี้ย เขารู้แล้วว่าเพื่อนกับแฟน ต่างกันยังไงอะ
ไม่อายคนเหรอวะ แค่ประกาศไปทั่วเลยเนี่ย
อยากให้กูทำยังไงมึงก็บอกกูดิวะตอนเป็นเพื่อนมึงคุยได้ทุกเรื่องนะเว้ยทำไมตอนเป็นแฟนมึงคุยไม่ได้วะ มึงจะมาขอกูเป็นแฟนทำไมวะเอื้อ
โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลา เราพบกันเมื่อวันช้ำใจ
รอรักกับรอเลิกอะ ยังไงมันทรมานเหมือนกันนะแม่
ดูเสีย
ผู้ชายอ่ะเคยรู้ปะผู้หญิงถ้ารักแล้วแสดงออกไม่ได้อ่ะเขาจะรักไปทำไมความรักไม่ใช่มวยนะต่อยข้ามรุ่นได้อยู่แล้ว
เธออยู่ โอ้ความรักโปรดมองฉัน บางเวลาเราพบกันเมื่อวันช้ำใจเธอเข้ามาโอบกอดฉัน และเบาเบาโอ้ความ
ช่วงความที่บางตอนครับรอคอยคุณผู้ชมนะครับซึ่งอยู่ภายในบ้านจะมาให้แรงใจครับ คุณพี่วริศรา สุมาโตครับวันนี้เป็นเจ้าภาพในงานแก้บนครับ
ไม่ใช่มึงแค่เพื่อน
อย่าลืมครับท่านเจ้าภาพจัดงานปีนี้นะครับมีงานทุกครั้งหนังดีสักจอครับ หน่วยงานทีมงาน เอ็ม ร้อยห้าสิบครับวุฒินาดีเตอร์ครับ สำนักงานใหญ่ครับอยู่สี่แยกบ้านทางพาดครับอยู่หลังป้อมตำรวจนะครับอำเภอคูเมืองนะครับ
งวงช้างลูก